เมนู แกงกะทิสับปะรดเลยนะครับ แกงสับปะรดรสชาติยังไงครับ
เปรี้ยว
เปรี้ยวรสชาติยังไงนะแกงสับปะรด
อ้าวเปรี้ยวเผ็ดครับ
เปรี้ยวเผ็ดมีหวานไหมครับ
หวานดิ
หวานหน่อยๆเนาะ
กะทิอ่ะ
โอเค
เคี่ยว
อันนี้ใส่พริกแกงนะครับพริกแกงทำเองพริกแกงเราทำเองนะครับสูตรกำแพงเพชรนะครับ อันนี้รวนพริกแกงก่อนใช่ไหมครับ
รวนให้เคี่ยวก่อนเคี่ยวพริกแกงก่อนใส่หมูครับ
ใส่หมูนะครับ
เคี่ยวไว้ก่อน
เรา
เคี่ยวไว้แป๊บหนึ่ง
ครับนะครับ
ให้หมูสุกค่อยใส่สับปะรด
โอเคครับเดี๋ยวเรามาใส่สับปะรดและปรุงกันนะครับแต่เราเคี่ยวหมูก่อนเนาะ พูดเลย
ใส่สับปะรดนะครับเคี่ยวไว้ก่อนนะครับ โอเคครับคนหน่อยนึง
น้ำสับปะรดจะทำให้หมูเปื่อยง่ายนะครับเหมือนที่เราหมักหมูที่ใส่น้ำสับปะรดนิดนึงนะครับ
โอเคครับเราฝาใส่น้ำนิดนึง
ใส่น้ำนิดนึงแล้วปิดฝานะครับตุ๋นไว้หน่อยนะครับ เมนู แกงสับปะรดนะครับแกงกะทิสับปะรด มาชิมกัน แกงกะทิสับปะรดหมูสามชั้นนะ ก็ ประมาณนี้เลยทุกคน ดูพะบ้า นี่นะครับ มีสับปะรดมีหมูสามชั้นนะครับผมจะลองชิมเลยนะครับกินข้าวสวยร้อนๆนะนี่เลยวันนี้มี ข้าวสวยร้อนๆนะครับเอาเลยนะครับ ร้อนๆเลย ครับ เฮ้ยอร่อยป่ะแต่เปรี้ยวสับปะรด รสชาติจะเปรี้ยวๆนะครับ เปรี้ยว มันเค็มนะครับเปรี้ยวนำมันเค็มเผ็ดนิดๆ เพราะว่าเราแกงไม่เน้นเผ็ดนะ ก็เลยเผ็ดนิดๆอร่อยมากเลยครับทุกคน นี่นะครับหมูสามชั้นแกงหมูสามชั้นใส่สับปะรดนะแกงสับปะรดใส่หมูสามชั้นก็เหมือนกันเลยครับ สุดยอดครับ Very good. บ๊ายบาย